ลดความอ้วนยังไงให้ลีนสุดๆนะ จริงๆแล้วนะมันไม่มีสูตรหรอกครับ เพราะหลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วการลดความอ้วนเนี่ยคือการที่เรากินให้น้อยกว่าพลังงานที่เราใช้ในแต่ละวัน อย่างเช่น กินวันละ 1,500 แคลอรี่ แต่ร่างกายใช้พลังงานทั้งหมดรวมกันคือ 1,700 แคลอรี่ มีส่วนติดลบคือลบ 200 แคลอรี่ ร่างกายก็จะลบ 200 แคลอรี่ตัวนี้ไปใช้พลังงานอย่างไหน ก็ดึงพลังงานส่วนใหญ่มาจากไขมันสะสม แต่หลายคนไม่รู้ว่าการที่เราลดอาหารเร็วเกินไป สมมตินะครับนี่คืออัตราการเผาผลาญพลังงาน 1,700 อันนี้คืออาหารที่เรากิน 1,500 แต่ปรากฏว่าบางคนดึงลงไปเยอะทำให้ร่างกายเนี่ยปรับตัวแบบนี้ครับ ลดอัตราการเผาผลาญพลังงานลงตาม ดังนั้นเวลาที่เราจะลดความอ้วนนะครับ ถ้าใครนับแคลอรี่จะเป็นอะไรที่ได้เปรียบ แต่ถ้าผมเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ชอบนับแคลอรี่เลย ผมเลยใช้วิธีการลดแคลอรี่ การลดแคลอรี่ทำแบบนี้ สมมุติว่าเราเนี่ยตั้งเป้าผมว่าเราออกกำลังกายวันละ 15 นาทีตอนเช้า ดังนั้นอัตราการเผาผลาญพลังงานบวกทั้งวันของผมเนี่ยเท่านี้ แล้วเสร็จปุ๊บผมก็สังเกตดูก่อนว่า มื้อเช้าผมกินข้าว 2 ทัพพี กลางวัน 2 ทัพพี เย็น 2 ทัพพีเนี่ยทำให้ผมอ้วนขึ้น ผมก็เริ่มรู้สึกว่าผ่านไป 7 วัน เฮ้ยมันอ้วนขึ้นแฮะ เราก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงนะครับ โดยการอาจจะเริ่มลดจากข้าวมื้อเย็นก่อน เหลือ 1 ทัพพี ปรากฏว่าเริ่มไม่อ้วนแล้ว แสดงว่าผมเริ่มสัมผัสได้แล้วว่า ถ้ากินปริมาณข้าวเท่านี้ ปริมาณการออกกำลังกายเท่านี้ทำให้ผมไม่อ้วนไม่ผอม ผมก็อีกนิดนึง มื้อเย็นลดข้าวลงเหลือแค่ครึ่งทัพพี ผมเริ่มสังเกตเห็นแล้วว่า 7 วันผ่านไปสัดส่วนกับความหนาของชั้นไขมันผมค่อยๆลดลง ผมก็คงระดับนี้ไว้ครับ แล้วพอคงระดับนี้ไว้ร่างกายมันก็จะค่อยๆมีส่วนต่างตรงนี้ ไม่รู้ส่วนต่างเท่าไหร่แต่ผมสังเกตว่าส่วนต่างเนี้ยมันทำให้เราค่อยๆผอมลง ผอมลง ผอมลงอย่างมีสุขภาพดี เพราะว่าสารอาหารอื่นยังคงที่ถูกต้องไหมลดเฉพาะข้าวลงมาสัก 1-2 ทัพพีแล้วลดช้าๆ เพราะถ้าลดเร็วเดี๋ยวอัตราการเผาผลาญลดเราก็เลยลดช้าๆ เพื่อให้ร่างกายเราค่อยๆ ปรับว่าอ๋อระดับเนี้ยพอแล้ว แล้วผลสุดท้ายนะครับ มันก็เลยทำให้ผมสามารถลดความอ้วนได้โดยสูตรที่ชื่อว่านั่งเฉยๆก็ผอมได้ และการออกกำลังกายแค่ 15 นาทีต่อวันที่ชื่อว่าหลอกร่างกายให้ผอมลง ใครไม่เคยเห็นสามารถพิมพ์ตัว Y กับตัว T นะครับ ถ้าใครอยู่ใน Facebook นะ จะได้เปรียบนิดนึงคือจะมีหุ่นยนต์ผมส่งลิงก์ให้ ก็ไปศึกษาข้อมูลได้ฟรีใน YouTube ได้เลย แต่ผมบอกได้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจเรื่องนี้ เราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วหลักการของการนับแคลอรี่ หรือลดแคลอรี่จากคาร์โบไฮเดรตมันคล้ายๆกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าการนับแคลอรี่คือการนับแบบเป๊ะๆเลย การลดแคลอรี่คือการกะโดยประมาณ ถ้าใครชอบวิธีการนั่งเฉยๆก็ผอมได้ แล้วชอบเป็นหนังสือก็สามารถพิมพ์คำว่าหนังสือ แล้วก็เสร็จปุ๊บ Facebook ส่งลิงก์ให้ ก็ไปดูก็ได้ครับ ถ้าชอบเป็นหนังสือก็อ่านหนังสือก็ได้ ถ้าชอบเป็นคลิปก็สามารถศึกษาได้ฟรีใน YouTube นะครับ หนังสือก็ซื้อใน inbox ก็ได้นะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนรู้ว่าโลกใบนี้ไม่มีสูตรการลดความอ้วนที่ดีที่สุดหรอก มันมีสูตรลดความอ้วนที่เหมาะกับเราต่างหากสำหรับผมการนับแคลอรี่ไม่เหมาะกับผม อาจจะด้วยนิสัยด้วย ดังนั้น ถ้าเพื่อนๆชอบนับแคลนับแคลเลยครับดีมาก แต่ถ้าเพื่อนไม่ชอบนับแคลมีอีกเยอะให้เราเลือกทั้ง low carb IF Keto CD นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ เลือกอันที่เหมาะกับเราแล้วเราค่อยๆ ปรับให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เรา เพราะการลดความอ้วนครั้งนี้จะเป็นการลดความอ้วนครั้งสุดท้าย ผมไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนต้องมานั่งลดความอ้วนซ้ำแล้วซ้ำอีกเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกลดความอ้วนครั้งสุดท้ายไปเลยครับทำจนกินเป็นนิสัย ออกกำลังกายเป็นนิสัย พักผ่อนจะเป็นนิสัยผลสุดท้ายเราทำอย่างสมดุลจนกลายเป็นนิสัย เราจะลดความอ้วนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายใคร รู้สึกว่าอยู่ใน flow ของการลดความอ้วนอย่างมีความสุขแล้ว พิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมรออ่านคอมเมนต์ครับ สวัสดีครับ